Yeah. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
ครับคลิปนี้นะครับเรามาดูสุนัขพันธุ์ใหญ่พันธุ์หนึ่งนะครับสุนัข mastiff นะครับ mastiff เนี่ยเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นแรงเขาจะเยอะมากเพราะฉะนั้นทุกครั้งนะครับน้องหมาก็จะคอยท้าทายเจ้าของนะครับว่าฉันดึงไปแรงๆหรือฉันวิ่งเนี่ยเจ้าของจะทำยังไงนะครับวันนี้นะครับเรามาดูเจ้าของนะครับเป็นพี่ผู้หญิงนะครับตัวเล็กๆถ้าเทียบจากน้อง mastiff ตัวนี้นะครับชื่อ lucky นะครับเรามาดูพี่ผู้หญิงนะครับเดิน leader walk แบบเป็นนะครับพอเป็นปุ๊บไม่ว่าหมาจะใหญ่ขนาดไหนครับสุนัขจะอยู่ใน control ครับเราไปติดตามชมคลิปนี้พร้อมกันครับ ดีครับ
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?